สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง พ่อใหญ่ธรรมพาเว้าได้คือเก่าครับพี่น้อง พบกับช่องพ่อใหญ่ธรรม JO2 official ครับ ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อพี่น้อง เอาแลงนี้มาเบิ่งครับบรรยากาศยามแลงๆครับ นี่ กินข้าวแลงนำกันครับพี่น้อง สวัสดีค่ะน้องชื่ออะไรคะ
เด็กหญิงกำลังเรียนสมรสศิลจำอยู่
ชื่อเล่นชื่ออะไรคะ
ใบบัว
สวัสดีค่ะหรือยัง
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ดีค่ะ หนูกินอะไรคะ
องุ่น
องุ่นเขียว
ไทยมัดคาร์ค่ะ
มากินข้าวแลงนำกันครับพี่น้อง หืม
แม่
เห็นบ่ เอ้า มันกินข้าวดังบึ้งแล้วนะ หาแม่อ้ายกินข้าวบ่ ของหวานก็มีบ่ล่ะ สวัสดีครับ คนอ้วนทั้งคุณมืดจังหน่อย นี่ ได้ยังกินข้าวแลงเนาะพี่น้องเอ้ย ตามข้าวตามข้าวกันยำคำยำเล้งครับ นี่ครับบรรยากาศ กินข้าวแลง นี่ แนวกินแนวอยาก อันพันยาง ต้มเล้งกับก๋วยเตี๋ยวครับพี่น้องพุดะ
เดี๋ยวมาให้หนูหน่อย
ผลหมากรากไม้พุดะ
หนู
กินยังนัว
ก๋วยเตี๋ยวจ้า
เนาะก๋วยเตี๋ยวยังเป็นท่านนะ กินก๋วยเตี๋ยวเสียงเป็นเป็ดเด้
นี่
แม่แล้ว
อันนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอเค
เอายังเส้นร่อนเด้
หนูจะเอาช้อนหนูจะเอาส้อม
ของหนู เยี่ยมมาก แทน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 
มันเส้นมันเยอะ
นี่มาบังมานะ
มันเส้นมันเยอะ
เธอ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ หนูเอาถ้วยหนูมา เดี๋ยวแม่จำให้ เดี๋ยวแม่เอาน้ำใส่ก่อน
ทำไมต้อง
กินเป็นบ่ล่ะ
ไม่ต้อง
กินโชว์อยู่ไปของในตลาดกินโชว์ด้วย
ไปเอาถ้วยหนูมาค่ะ เดี๋ยวแม่ละลายวุ้นเส้นก่อนนะ
เอาไปที่ละถ้วย
ไม่ใช่อันนั้นถ้วยหนูหนูหยิบไปแล้ว
เดี๋ยวมาแบ่งครึ่งกัน เพราะว่าหนูกินไม่หมด เอาเยอะไหมคะ
มื้อนี้มีอาหารกินครับ มากินข้าวแลงนำกันครับพี่น้อง มีหลายอย่างมีฮอดของหวาน มาเด้อแซ่บๆนำกันครับ นี่เรียกว่า เอ้า <laughs> แม่นท่าแซ่บหรือแม่นท่าสะเดิดเด้อนะ เอ้า ท่าหยังน่ะท่าดำมันเยอะติ เฮ็ดดีๆ อืม เป็นพี่น้อง มากินข้าวนำกันนะค่ะได้ไหม
พี่น้องมากินกันน้ำกันเด้อ
เอา
เอาดีๆ อืม กินใช่ไหมคะโชว์ชิ
เอาถ่ายคลิปนี้ครับ
ไม่หรอก
เชิญชวนพ่อแม่พี่น้องกินข้าวแลงนำกันครับมากินข้าวนำกันครับ ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยครับ พี่น้องนี่ทำพาบอกได้คือเก่าครับ กินข้าวแลงนำกันครับสวัสดีครับ